สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของคุณย่ากำลังแล้ว Channel เมื่อคืนนี้อีหลาน้อยเล่นอยู่ชัยภูมิ แต่ก็บ่ค่อยมีวิดีโอออกมาส่ำใดมีช่วงที่อีหลาออกมาที่ช่องหนวดแฟนเพจเพิ่นไลฟ์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะช่วงสั้นๆบ่มีเก็บภาพหลังเวทีหยังมาให้เม้ามอยมื้อนี้ คุณย่าก็เลยสิเก็บเอาภาพที่น้องอ๊ะอายมอบรางวัลให้บ่แม่นมอบรางวัลแบ่งปันให้ให้น้อง ให้ย่าพอพอได้ให้พ่อนำพ่อเพิ่นบอกว่าอันนี้ย้อนก่อนเนาะค่ะเนาะที่พ่อจ๋าให้สัมภาษณ์นักข่าวคืออีหล่าพอได้เงินก็เอาให้พ่อพ่อถามว่าอีหล่าคือบ่เก็บไว้ให้พ่อเก็บโลดจ้าอันนี้ข้อหนึ่งที่ให้พ่อจ๋าแล้วมีอีกภาพหนึ่งคือไปถ่ายรูปกับน้องไปนั่งเล่นกับน้องแล้วมี เอฟ ซี เพิ่นมาเพิ่นมาขอถ่ายรูปนำเพิ่นก็เลยให้ให้ทิปให้รางวัลเนาะค่ะเนาะอยู่กับน้องมิลิน ภาพนั้นน่าสิเป็นมื้อภาพนี้น่าสิเป็นมื้อมื้อเปิดเปิดวงรถแห่เพราะว่าคุณย่าจำได้เคยไปถ่ายกับรูปน้องมิลินแต่บ่เห็นมุมนี้มุมเนี้ยเป็นมุมใหม่ที่เฮาบ่เคยเห็นคือแม่แม่ เอฟ ซี เขามาถ่ายรูปแล้วเอาแม่แม่แม่ เอฟ ซี ก็เลยมาพ้อก็เลยมาเห็นให้รางวัลแล้วน้องเฮ็ดหยังรู้บ่คะน้องเอาให้น้องมิลินแบ่งให้น้องมิลินจับจับพอประมาณนี่คือน้ำใจของอีหล่าแล้วอีกช่วงหนึ่งอีกมื้อหนึ่งคนละคนละเวลากันคนละมื้อกันได้มาลัยลงมามื้อนั้นได้มาลัยค่อนข้างสิเยอะน่าจะบนน่าจะอยู่หมอชิตวันนั้นอีหล่าได้มาลัยหลายแฮงอีหล่าก็เลยย่างหาอีหล่าไปให้ย่าไปให้ย่าหอยก็ให้พ่ออันนี้คือความมีน้ำใจของอีหล่าน้อยมีแล้วบ่เก็บไว้แต่เจ้าของพี่น้องเข้ามือปุ๊บแบ่งปันปั๊บจิตใจของอีหล่าน้อยนี่ประเสริฐอีหลีมีบ่มีคือความคิดบวกของอีหล่านี่มีอยู่ในหัวจิตหัวใจตลอดเลยพี่น้องรู้บ่ว่าการไปทำงานเนี่ยมันเหนื่อยเพิ่นเพิ่นก็ได้รางวัลมาแหละ การเฮ็ดงานอีหล่าก็ได้รางวัล อีหล่าก็เหนื่อยแหละ แต่แต่บ่คิดว่าสิเก็บไว้แต่นำเจ้าของ มี มีช่อดอกไม้เอาลงมาแล้วก็หยอกย่าหน่อยเดี๋ยวก็ให้ย่า ให้ย่าลำ ไปไปไปเล่นกับย่าแป๊บเดียวว่าบ่ให้แกะบ่ให้แกะทำท่าหวง แต่ที่แน่ๆคือ ก็หนูเอาให้ย่าแหละ ความฮักความแพงของอีหล่าน้อยนี่ ความมีน้ำใจของอีหล่าน้อยสิส่งเสริมให้อีหล่าเจริญ รุ่งเรืองภายใน ในอนาคต เพราะคนที่หนูให้คือคนที่มีบุญคุณกับหนู หนูจะไม่ลืมเลยหนูคุณย่ารู้ว่า จิตใจนี่บ่มีผู้ใดบอกกันได้เด้พี่น้อง นอกจากมันมาจากใต้จิตสำนึกเอาเอง บ่มีคำว่าแบ่งน้องแน่นู่นแน่อีหล่าคิดเองเฮ็ดเองเบิด ถือแล่นไปเฮ็ดเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำไปบ่ได้ บ่มีคนสิรู้ว่าอีหล่าสิเฮ็ดหยัง คือแล่นไปแล่นไป อันนี้คุณย่าสิมีคลิป ให้เบิ่งบัดสุดท้ายมื้อนี้คุณย่าเว้าไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่าด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ ไปไหนคะชูว่าสัน คนน่ะไปเนาะบัดนี้ ไปไหนคะไปไหนคะ โอ๊ยตาย ไปไหนคะ ไปไหนคะไปไหนคะ เพิ่นหมานเพิ่นจะมาให้ยา อ่า เออ อันเพิ่นเอามาให้ยา แต่ความค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นเอ้ยเอ้ย ไปไหนคะ ไปไหนคะชูว่าสัน เพิ่นน่ะไปเนาะบัดนี้ ไปไหนคะไปไหนคะ โอ๊ยตาย ไปไหนคะ ไปไหนคะไปไหนคะ เพิ่นหมานเพิ่นจะมาให้ยา อ่า เออ อันเพิ่นเอามาให้ยา แต่ความค่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยากอดซ่อนหลาน ยากอดซ่อนหลานหลานกอดซ่อนยา แต่ความค่ะ ไม่บอกป้าจ๋าเลยนะว่าจะมาทำอะไร ชูชู
เดี๋ยวอีกอีกนิดนึง
อีกนิดนึง อ๋อเอาข้อไม่พอ ให้แม่ละก็ให้พอ <laughs> เออหอแก้วหอแก้วหอแก้วเออ ปวดนะปวดนะ ละอ่อนเออมันได้ดอกไม้งี้ไง ว้าวอันนี้ให้ป้าออยเหรอคะ โอ้ น่ารักจังเลย ให้ป้าป้าเก่าไปซื้อขนมให้ยี่หลาคือเก่าเหรอลูก เนี่ย ให้ไผอีกบัตรให้แม่ให้ไผบุ๊ก อันนี้ให้แม่มาค่ะ Thank you <laughs> น่ารักมาก ไอ้คนนั้นคนนี้ คนเฮ้บ หนู อันนี้ให้ป้าจ๋าป้าจ๋าก็ไปซื้อขนมให้หนูเหมือนเดิม
อย่าแกะออกนะคะ
ค่ะไม่แกะค่ะ
เป็นของมงคลเลยนะ
โอเคค่ะ ไม่ให้แกะใช่ไหมคะ โอเคลูก ไม่ให้แกะค่ะทุกคนป้าจ๋าห้ามแกะนะคะ <laughs> เฮิบ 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 <laughs>